วันนี้ผมมากางเต็นท์นอนที่ อำเภอเชียงดาวครับที่ The Doi The Doi อยู่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่เราเห็นข้างหน้านั่นคือดอยหลวงเชียงดาวครับ อ่าเห็นว่า อ่ามี มีเต็นท์สำหรับคนที่ไม่ได้เอา อุปกรณ์มาด้วย ตอนเช้าเราจะมา น่าจะกินข้าวต้มกันที่นี่นะครับ ที่ส่วนกลาง ลานจอดรถก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ดอกไม้เมืองหนาวก็สวยนะครับดอกไม้เมืองหนาวก็สวยสไตล์ของทางเหนือเรา เป็นเป็นที่ เป็นที่ เป็นที่แรกเลยที่ผมรู้ อยากถ่ายคลิปก่อนที่เราจะกางเต็นท์คือสวยที่นี่สวย ดอกกุหลาบก็แปลกหูแปลกตามากใครเคยเห็นบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยใครเคยเห็นแบบนี้บ้าง
ก่อนแรก อันที่กางเต็นท์น่ะอันนี้เดี๋ยวเข้ามาถ่าย
ตอนนี้เราใช้กลุ่มแรงงานให้เขาขนของก่อน <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาช่วยเขา คือมันสวยอ่ะก็เลย ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนก่อนที่จะไปช่วยเขากางเต็นท์ พี่ครับหลังหลังเต็นท์ที่หลังเท่าไหร่นะ
กระโจมหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
กระโจมหนึ่งพันหนึ่งร้อย
รวมอาหารเช้าครับ
รวมอาหารเช้า นี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยมีอยู่สามกระโจมนะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ เข้าไปแล้วทะลุออกมาเนี่ย คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมานอนแคมป์ บรรยากาศดีมาก ของของหลายๆอย่างที่ผมเตรียมมาผม ไม่เอาลงรถเลยนะครับคือเราใช้ของที่นี่ของมีให้ วันนี้เราได้สองล็อกนี่สองล็อกนี้ ได้สองล็อกแล้วก็เรานอนบนสนามหญ้า เรานอนบนสนามหญ้ามีก่อกองไฟให้มีฟืนให้ นี่ อย่างใหญ่อ่ะ หมายถึงท่อนฟืนนะคืนนี้เราจะนอน อ่าริมกองไฟคือเรามีกองไฟได้ก่อกองไฟแล้วแล้วก็มีนี่ เขามีสแลมให้ อ่า ชาวภาษากลางเต็นท์เขาเรียกทาร์ปอ่า เขามีทาร์ปให้ละ อยู่ริมน้ำอยู่ริมน้ำด้วย นี่ อยู่ริมสายน้ำ บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีแคร่ให้เราสองอัน อ่า บางส่วนเราจะใช้ของที่นี่นะครับบางอย่างเราก็ไม่ต้องขนข้อเสียที่นี่มีอย่างเดียวคือรถไม่สามารถเอาเข้ามาข้างในได้อ่าเวลาเราจะขนของเขาจะมีล้อเข็นให้เราอ่าใช้รถเข็นของเขา ช่วงนี้ไม่สบายเสียงแหบๆหน่อยนะครับ นี่ริมสายน้ำเลย สะอาดสะอ้านมากชอบชอบเรื่องความสะอาดแล้วก็วิวดอยโอ้โหครบเลยอยู่ริมน้ำเห็นดอยหลวงดอยหลวงก็เด่นสง่ามาก โอ้มีบ้านพักด้วยมีบ้านพักด้วย มีบ้านพักอยู่สองหลัง ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหน มีต้นไม้ให้หลบ แสงแดดนะครับ เรามาถึงกันประมาณบ่ายสี่โมงกว่าแดดยังแดดยังแรงอยู่ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเชียงใหม่ดีโอ้ เราปล่อยให้ พวกแรงงานเขาขนของก่อน เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายคลิปแถวๆนี้แป๊บนึงคือเป็นที่เดียวเลยนะที่ผมอยากถ่ายคลิปก่อนที่เราจะกางเต็นท์น่ะอยากให้เห็นสภาพ โดยรวมจริงๆว่า เนี่ยบรรยากาศดีนะ ดีมากดีมาก ใกล้น้ำด้วย เป็นสัดส่วนมากเลย ที่นี่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พวกเราคือสายขนของครับ <laughs> โอ้ยมีไฟฟ้าให้ใช้เนี่ยมีไฟฟ้าเดี๋ยวปลั๊กไฟอยู่ไหนปลั๊กไฟเอานู่นมีปลั๊กไฟอยู่นู่น อ่ามีสองตู้เลยปลั๊กไฟนี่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 ตู้ตู้ไฟมีนี่ นี่ตู้ไฟ สวยสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราปล่อยให้พวกแรงงานเขาทำงานกันก่อน <laughs> เดินดู
อยู่ห้องปากกลางใช่บอ
เดินดูรอบๆหน่อย บรรยากาศดีจังเลยอะ ตรงนู้นเขาทำสวนเลยข้างหน้านั่นเขาทำสวนกระเทียมกระเทียมทางภาคเหนือเขาเรียกหอมขาวนะครับหอมขาวหรือ เอ่อ หรืออะไรนะกระเทียมหอมขาว มันมีหอมขาวกับหอมแดงไงหอมแดงก็เป็น หัวหอมไป เอ๊ะมีสระน้ำ บรรยากาศดีบรรยากาศดีมากเลยครับ เอ่อเดินทางไม่ไกลด้วย เอ่อพอมาถึง พอมาถึง เชียงดาวเราไม่ต้องเข้าตัวเชียงดาวนะครับวิ่งออกเส้นเลี่ยงเมืองทางซ้ายมือนะ อ่า ซึ่งวิ่งออกเส้นเลี่ยงเมืองแล้วก็ ขับมาจากไฟแดงเลี่ยงเมืองมาประมาณสักสามกิโลมั้ง ซ้ายมือจะเข้าตาตา ซ้ายมือจะเข้าตาตาคาเฟ่นะครับของเราเนี่ยเลยซอยตาตามาหน่อยตาตาอยู่ซ้ายนะของเราเลยมานิดนึงทางขวามือเราอยู่ขวามือโอ้เนี่ยเห็นถนนใหญ่อยู่นะเห็นรถวิ่งผ่านอยู่เนี่ย เข้ามาไม่ลึกนะครับ อ่าเข้ามาไม่ลึก ตาตาคาเฟ่อยู่ฝั่งโน้นอ่า ตาตาคาเฟ่อยู่ฝั่งโน้นเราเลี้ยวขวาฝั่งนี้ เริ่มมีลงทุเรียนแล้ว ขอทุเรียนมาลงแล้วอันนี้แปลงผัก แปลงผักกาดทางเหนือ อ่า ใครใครไม่เคยเห็นสวนกระเทียมเนี่ยกระเทียม อ่าหอมขาวเขาเรียกกระเทียมหอมขาวภาคเหนือนะ บรรยากาศดีจัง มันได้มันได้ฟิลลมเย็นอ่อนๆของทางเหนือด้วยของทางเชียงใหม่ ตรงนี้ก็กางได้นะเต็นท์หลังกำลังกางเต็นท์ตรงนู้นเป็นบ้านพักสองหลัง มาแล้วพาไปชมหน่อยไหม เพื่อ ช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นบางคนบอกไม่อยาก อ่าไม่อยากนอนเต็นท์เพราะว่ามันหนาว นอนบ้านพักได้ไหม บ้านพักสวยนะ บรรยากาศดีมีกองไฟส่วนตัว เฮ้ยเข้าท่าดี ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ จ่ายค่าลานกางเต็นท์ปกตินะครับ อ่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ จะมาเที่ยวทางเหนือทางเชียงใหม่ทางเชียงดาวนะครับ มีตู้เย็นให้มีแอร์ด้วยโอ้แจ๋ว ประมาณนี้อ่าเราแอบมาถ่ายของเขาหน่อยนึง ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่เผื่อมีใครอยากได้ข้อมูล มีอาหารขายนะครับที่นี่สามารถสั่งมื้อเย็นได้ เออ ผมจำราคาไม่ได้ รู้แต่ว่า อาอาหารเช้าคนละหนึ่งร้อยบาทเราสั่งไปเราสั่งเป็นข้าวต้ม แล้วก็มีข้าวต้มมีขนมปัง ก็ประมาณนั้น ทำสวยจัดสวนเรียบง่ายดี ชอบชอบ ถึงขนาดหยิบกล้องมาถ่ายก่อนเลย บอกทางทีมเราว่าเออเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปก่อนที่เราจะกางเต็นท์อยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆต้นหอมใหญ่มากแต่เขาปลูกแซมอยู่กับ ใบอะไรไม่รู้คล้ายๆคะน้า ปลูกดอกไม้ได้สวยงามมากที่นี่โอเคเดี๋ยวผม จะบอกราคานะครับว่าหัวเท่าไหร่ แต่มันเหมาะตรงที่ว่ามีแสงมีมีไฟฟ้าให้ใช้ อ่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบมันจะมีแนวประเภทว่าอ่าชอบแบบดิบๆไม่อยากได้ไฟฟ้า โอ้ห้องน้ำห้องน้ำก็ใกล้นะครับห้องน้ำก็ใกล้ไม่ไกล ถือว่าโอเคเลยสภาพโดยรวมถือว่าดีมาก ชอบชอบ
ถ่ายห้องน้ำยัง
ห้องน้ำเป็นไงสะอาดไหม ที่นี่
มีน้ำอุ่นด้วย
เนี่ยมีปลั๊กไฟที่นี่หัวเท่าไหร่
สองร้อย
หัวละสองร้อยนะครับ เอออันนี้มันเบเกอร์ชุดเบเกอร์ปลั๊กไฟอยู่ไหน
ถ่ายห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวขอดูปลั๊กไฟแป๊บนึง อ๋อเขามีปลั๊กไฟให้ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกหน่อยเขาบอกห้องน้ำสะอาด สำคัญมากเรื่องห้องน้ำนี่ ข้ามไม่ได้เลยนะ สำหรับสายกางเต็นท์ ปลั๊กไฟเขาอยู่ไหนเนี่ยผมกำลังงงๆกับปลั๊กไฟ อ๋อนี่มีปลั๊กไฟนี่ อ่ะโดดข้ามเลย เราจะไปดูปลั๊กห้องน้ำหน่อย โดยรวม ตอนนี้นะครับ ให้คะแนนเต็มเลย เพราะว่า เขาบอกแล้วว่าที่นี่เขารับ วันหนึ่งไม่กี่กรุ๊ป คือรับไม่เยอะ น้ำอุ่นมีให้นะครับน้ำอุ่นมีให้ ระบบไฟฟ้านะครับเห็นสายอยู่เป็นระบบไฟฟ้า โอเคห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ เพียงพอไหม ห้องน้ำชายหญิงอย่างละหนึ่งห้อง อาบน้ำสองห้องนะครับ เป็นไฟฟ้าหมด มีซิงค์ล้างจานให้ สะอาดสะอ้านนะครับบรรยากาศดีมีเนี่ยนี่น้ำไหลผ่าน โอเค แทบจะจบคลิปแล้ว สำหรับที่นี่ เดี๋ยวมี ช่วงเวลาไหนที่มัน น่าจะถ่ายคลิปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีก แล้วก็ ที่เที่ยวเหรอ ฝั่งตรงข้ามกับถนนใหญ่เนี่ย เข้าไปไม่ถึงสองกิโลเลยมี ตาตาคาเฟ่นะครับตรงนี้สวยมาก ระหว่างทางก่อนจะถึงก็มีอิดบีจอน แล้วก็มีฮกหลงฮกหลงนั่นเป็นฝรั่งชงกาแฟขายฝรั่งหน้าตาดีอ่าหญิงส่วนใหญ่เขาจะไปนั่งดู อ่า บาริสต้าคนชงกาแฟนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกโอ้โห ถนนใหญ่เนี่ยเลี้ยวขวาไปทางเมืองไงเนี่ยคือดงคาเฟ่เลย ตุ่นชื่อร้านอะไรนะแสงแห่งดวงดาวอะอะไรนะ คาเฟ่ที่อยู่ริมถนนน่ะ อ่าอะไรนะอะไร
โมเฟีย
แอตโมเฟียอ่า มีแอตโมเฟียอีกร้านหนึ่งอยู่ อ๋อมันก็จะได้เสียง
แอดมดเฟีย
เขาเรียกอะไรนะอ่าทำเป็นฝายกั้นน้ำไว้เออเป็นเสียงน้ำไหล บรรยากาศใช้ได้ตอนนี้ยังไม่กางเต็นท์นะครับ
ร้อนร้อน
ร้อนอยู่รอแดดมันร่มอีกหน่อยนะ มีอาหารเย็นไหมที่นี่
ไม่มีแต่มีอาหารเช้าขายหัวละร้อย
อาหารเย็นไม่มีมีแต่อาหารเช้า เราก็เลยต้องเตรียมมากัน อันนี้อลังการครับเฉพาะอาหารนี่หลักพันอะ <laughs> สายกินจริงๆ
เหมือนอาหารเย็นน่าจะมีขายอยู่มั้งเมื่อกี้เห็นที่เออต้องสั่งแล้วดูในเพจอะ
ต้องสั่งอาหารเย็นต้องสั่ง หัวละสองร้อย อาหารเช้าหัวละหนึ่งร้อย อาหารเช้าจะเป็นอะไรข้าวต้ม
ข้าวต้มขนมปังผลไม้ชากาแฟ
โอเค ห้องพักนั่นหลังเท่าไหร่
ไม่รู้
สองพันสอง
สองพันสอง
อ๋อ
อ๋อจำง่ายเต็นท์หนึ่งพันหนึ่ง ถ้าเป็นกระโจมหนึ่งพันหนึ่งถ้าเป็นหลังรุ่นสองพันสอง
พันสองว่าพันห้า
โอเค เดี๋ยวถ่ายต่อ
เดี๋ยวห่อรถไปเก็บไปเอาของหลังรถ
เออเดี๋ยวผมต้องไปย้ายรถก่อน เก็บ ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูหน่อย อ ถึงแม้ว่า กล้องเราจะเก็บแสงได้ไม่ดีนะครับแต่ว่า อยากอยากให้เห็นว่ากลางคืนมันสว่างไสวแล้วก็ ผมจะสื่อถึงความปลอดภัยนะครับคือมัน สว่างไสวแล้วมันรู้สึกถึงความปลอดภัยยามค่ำคืน แล้วก็ เสียงเสียงอาจจะ แหบๆไปหน่อยนะไม่สบายครับ อากาศเย็นช่วงนี้
ไอ้บอยว่าอ้วนหลับในเต็นท์ว่ะ
<laughs> เดี๋ยวกล้อง โอ้บอกเพลงแป๊บนึง <laughs> ปิดเลย <sighs>
มาครับความความคือวัยรุ่นอย่างเงี้ย
ก็
เอา
อากาศเย็น
มาก
เมื่อกี้เท่าไหร่สิบหก
ลดลง สิบห้าแล้วมั้งตอนเนี้ย
ประมาณสิบหกองศา
ลดลงเรื่อยๆ
ใกล้น้ำได้ยินเสียงน้ำไหม อ่าส่วนหนึ่ง ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวเชียงดาวหนาวอยู่แล้ว
คุยคนเดียว
คุยคนเดียวไปละ
อันนี้เสื้ออันนี้เสื้อขนสัตว์อันนี้เสื้อหนังสัตว์
ก็ ข้อดีของการมีไฟฟ้าให้ใช้อ่า รู้สึกรู้สึกตรงนู้นเขาก็จะก่อไฟเหมือนกัน จุดก่อไฟมีหลายจุดนะนี่ก็มีจุดหนึ่งที่เราสามารถก่อไฟได้ ก็ ถ้าใครจะมาพักเตรียมสายปลั๊กพ่วงมาด้วยอ่าไม่ไกลไม่ไกล เตรียมมาด้วยก็ดี ตัวนะครับตรงนู้นเขาเตรียมมา ตรงนู้น มองไกลๆไปนู่นจะเห็นอะไรนะ เออเสน่ห์เสน่ห์ดอยหลวงอยู่ขวามือ อันนู้นนั่นจะเป็นระเบียงดาว ใกล้ๆกันนี่นะ โอเค ให้ดูบรรยากาศ ยามค่ำคืน มีชุดขนมปังแล้วก็รอข้าวต้มอยู่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ฝรั่งแดง เจ็ดโมงเช้า สิบสามองศานะครับเช้ามืดนี้ ตอนดึกๆอยู่ที่ประมาณสิบสี่ แล้วก็ช่วงเช้านี่ สิบสามองศา หมอกฟุ้งมากหมอกสุดยอดเลย ดูต้นต้นมะพร้าวต้นนั้นมองแทบไม่เห็นเลยเห็นปะ บรรยากาศดีมาก แนะนำแนะนำ การเดินทางสะดวกรถเก๋งมาได้นะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ ไม่ไกลจากตัวเมือง ใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาที จากในตัวเมืองมานะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรก็จอง เต็นท์กระโจมมาเลยหรือถ้าอยากสบายหน่อยก็เอาแบบบ้านเลย เต็นท์กระโจมพันเอ็ดบ้านบ้านสองพันสอง ถ้ากางเต็นท์แบบนี้อ่าเอาเต็นท์มาเองหัวละ สองร้อย เมื่อคืนนั่งรอบกองไฟอุ่นดีอุ่นดี นะใส่น้ำอยู่นี่ อ่าที่นี่มีแต่แมวนะครับ ไม่มีหมานะครับ ก็ ตั้งของไว้ไม่มีมากวนเลย สิบสามองศา
เนาะ
เออ สิบสามจุดหกองศา ความชื้นเก้าสิบเก้าโอ้มีอยู่แล้วความชื้นขนาดนี้หมอกมาเต็มเต็ม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า อ่าช่วงนี้ออกเที่ยว คลิปก็จะลงบ่อยหน่อย สวนหอมที่เราไปดูเมื่อตอนเย็นไม่เห็นเลยเห็นไหม ดูต้นมะพร้าวที่เป็นแถวๆนะ มองแทบไม่เห็นเลย บรรยากาศดีสุดๆ ที่เที่ยวแถวนี้เยอะเลยนะครับ เข้าไปจากตรงนี้ไปเมืองงายก็ไม่ไกล อ่าไปไหว้สถูปพระนเรศวรก็ได้นะครับแถวๆนี้ แล้วก็มีร้านอะไรนะ เอ่อ มีร้านอะไรนะ เชียงดาวเมาน์เทนวิวอ่าตรงนั้นก็สวยวิวดี หรือจะข้ามเข้าไปที่ถ้ำดอยหลวงเชียงดาวก็ได้นะครับ มีวัดผาป่องสวยๆนะอ่าเยอะ ที่เที่ยวเชียงดาวนี่เยอะ ผมชอบวิวของชาวบ้านอ่ะขอถ่ายเอามา ขอถ่ายเอาไปข้างนอกหน่อยได้ไหม <laughs> เนี่ยสวนหอม กับต้นมะพร้าวเขา โหสุดยอดสุดยอดบรรยากาศเช้านี้ ก็ระบบไมค์เสียอีกละ เสียงอาจจะไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ โอเคครับ ติดตามไว้ครับช่องนี้ครับ ดูว่าเดี๋ยวเช้านี้ผมจะ ไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนแต่ว่าคงเอาลงไปอีกคลิปนึงอ่ะกลัวคลิปมันจะยาว